เทฟุตติ้งนะครับผมจะเอาเหล็กลงเข้าแบบอะไรยังไงนะครับผมก็วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเข้าแบบนะครับผมนี่ ซึ่งเป็นตะกร้อที่เราผูกไว้นะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าว วันนี้นะครับผม จากต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะมา เทฟุตติ้งนะครับผมจะเอาเหล็กลงเข้าแบบอะไรยังไงนะครับผมก็วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเข้าแบบนะครับผมนี่ ซึ่งเป็นตะกร้อที่เราผูกไว้นะครับผมแต่อันนี้คือมันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมมันต้องมีนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอีกมากมายนะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยว แต่ตอนนี้ ทุกคนจำได้ไหมครับผมว่า ดินนะครับดิน มันลงไปกบลีนผมหมดเลยนะครับผม อันดับแรกผมต้อง ขูดดินออกให้หมดก่อนนะครับผมให้มันเจอปูนนะครับทุกคน นี่ก็หลายหลุมมากเลยนะครับผม ไอ้พวกที่ มันไม่เปื้อนก็มีนะครับ
เออแต่เปื้อนแล้วดิ
นี่
ทั้งวันเลย
ก็ แล้วทีนี้ ก่อนเราจะเข้าแบบนะครับผมเราต้องเอาแบบทาน้ำมันก่อนนะทุกคนนี่นี่นี่ทาน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ทาแล้วนะที่มันเงาเงาเนี่ย เปียกๆเปื้อนๆเหมือนน้ำนะครับผมคือ มันเป็นน้ำยาทาแบบนะครับก็คือ ต้องทาให้เสร็จก่อนนะครับผม แบบมันถึงเอ้ยไม่ใช่แบบ ปูนมันถึงจะไม่ติดแบบนะครับผม นี่ ก็ทาต้องทาทุกอันนะครับผม พอทาเสร็จก็เดี๋ยวจะเอามาประกอบกันนะครับผม แต่ ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เราต้องขุดดินก่อนนะครับผมนี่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 ทีมงานขุดดินของเราเตรียมพร้อมแล้ว <laughs> พร้อมพร้อมที่จะเปื้อนแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยว ผมจะให้เขาขุดดินกันก่อนนะครับผมแล้วก็พอขุดดินเสร็จเดี๋ยว อ่าตอนเอาแบบลงหรืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมว่า จะต้องทำอะไรยังไงต่อไปนะครับผม
ไปเชื่อมเล็ก
นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็ ขุดเริ่มจะเห็นปูนแล้วนะครับผม
สอง
เป็นไงบ้าง
ไม่ไหวแล้วพี่ งานหนัก
อีเถือง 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 ปิดน้ำให้หน่อยดิ
นี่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  อันนี้น้อยครับอันนี้น้อย ไอ้สองแม่งเหลี่ยมมันเยอะไอ้เนี่ย แม่งเอาแต่ลูกแบบ ดินน้อยๆไง ก็หลายหลุมอยู่เหมือนกันนะครับผมทุกคนที่ต้องขุดอะ
ฝั่งนี้บ้างเหรอ
ตอนนี้นะครับผมทุกคนหลังจากที่เรา อ่าขุดดินออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา ประกอบแบบกันนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะใส่ ใส่ไปเลยนะครับ นี่มันก็จะประกอบเป็นแบบนี้นะ เป็นสี่เหลี่ยม แต่อันนี้มันจะลึกหน่อยนะครับผมคือ มันต้องประกอบแบบเนี้ยเป็นสองชั้นนะครับผมเนื่องจากว่า เข็มมันร้าวนะครับผมก็เลยต้องตัดลึกลงไปอีกนะครับผม นี่ นี่นะครับ ทุกคนเห็นตัวหนอนไหม มันไม่ใช่หนอนจริงนะ <laughs> มันเป็นเหล็ก <laughs> แต่ภาษาช่างเขาเรียกตัวหนอนกันนะครับผม ตัวหนอนล็อกแบบ นี่ ก็คือจะล็อกแล้วมันก็จะอยู่นะครับผม ซึ่ง กันแบบขยับกันแบบแตกอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็ จะล็อก เอ่อ แบบ หนึ่งชุดนะครับ แบบแบบเนี่ยหนึ่งชุดแบบเนี้ยสองตัว แล้วประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประกอบแล้วอย่างเงี้ยเรียกหนึ่งชุด ก็คือจะใช้ตัวหนอนสี่ตัวนะครับผม นี่นี่คือตัวหนอน นี่นะครับ แต่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้นะว่าเขาเรียกอะไร ผมลืม ผมเรียกแต่ตัวหนอนตัวหนอนนะครับผมทุกคน ก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวจะไล่ใส่แบบไป ทั้งหมดก่อนเลยนะครับผม ไล่ใส่ไปทุกหลุมก่อน แล้วก็ เดี๋ยว พอใส่แบบเสร็จนะครับผม เราจะยังเอาเหล็กตะกร้อใส่ลงในหลุมไม่ได้นะครับผม เราต้องมาขยับแบบให้ได้ลายให้ได้ระยะก่อนนะครับผมทุกคน ก่อนที่จะเอา เอาเหล็กลงนะครับ ก็คือมัน มีหลายขั้นตอนนะครับผม ไม่ใช่แบบว่าใส่เสร็จปุ๊บแล้วเอาเหล็กใส่แล้วเทเลยไม่ได้นะครับผม มันก็ จะบิดบิดเบี้ยวๆนะ ดูดูดู เนี่ย อย่างอันเนี้ยมันก็จะบิดบิดเบี้ยวๆไม่ตรงกันแล้วนะครับ มันเลยจำเป็นที่จะต้องมีลายมีแนวของมันก่อนนะครับผม ก็ เดี๋ยวต้องรอเขามา เปิดฉากให้นะครับผม มาเปิดลายให้นะครับ ซึ่งเราจะแบบ อยู่ดีๆจะไปดึงเหมือนเราทำบ้านแบบเดี่ยวๆหลังเดียวนี่ไม่ได้นะครับผม ถ้าเป็นบ้านโครงการเนี้ย คือเขาจะแบบว่า กำหนด ของเขาไว้แล้วนะครับผมคือยี่สิบหลังสามสิบหลังแถวนึงอะไรเงี้ยมันต้องตรงกันทั้งหมดนะครับ คือมันจะเป็นลายเดียวกันหมดเลยลายแบบ เขาเรียกอะไรอะหลังบ้านหน้าบ้านมันจะต้องตรงกันนะครับผม ก็คือเราจะไปเปิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ก็เลยต้องรอเอ่อ survey นะครับ เขาจะมี ช่าง survey มาเปิดเปิดให้นะครับ แล้วเราก็จะเอาจากจุดที่เขาเปิดให้นะครับ ดึงระยะ เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวจะใส่แบบทั้งหมดก่อนนะครับผม แล้วก็จะรอเขามาเปิดฉากแล้วถึงจะขยับแบบ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการขยับแบบ อะไรยังไงนะครับผม อันนี้อันนี้ตามสูตรของผมนะครับ มันก็สูตรใครสูตรมันนะทุกคน เวลาจะล็อกแบบจะอะไรยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันต่อนะครับผม ตอนนี้เขาก็ได้มาให้ลายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว ต่อไปนะครับ ก็จะมามัดลวดนะครับผม ซึ่งมัดลวดทำไม มัดลวดไว้จะเอาเอ็นดึงตรงลายนะครับ เหมือนจะงงนะ <laughs> ก็คือนี่นะครับผม นี่ผมจะมัดเป็นลักษณะนี้นะครับผมลวด อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไม้ ไม้บาร์เรานะครับผม หรือว่าไม้ผังเราเนี่ย ถ้าไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นไม้ก็ใช้ตะปูตอกได้เลยนะครับผม แต่ของผมมันเป็นเหล็ก ผมก็เลย อ่าใช้ลวดนะครับ มัดแล้วก็ตั้งไว้แบบเนี้ย นะครับผม ก็จะตั้งไว้ลักษณะนี้นะทุกคน นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเอ็นอะมามัดติดกับลวดนะครับผม แล้วก็ดึงนะครับ ก็ เอ่อเขามาให้ลายไว้สี่มุมนะครับผม ก็คือ มุมนี้ มุมนี้ มุมนู้น นู่น นู่นนะครับผม ก็คือ อ่าทั้งหมดสี่มุมนะครับ แล้วที่เหลือ ตามระยะหลุมของฟุตติ้งนะครับผม ตามระยะหลุมหลุมหลุมเนี่ย เราก็มาวัดเอาเองนะครับผม เพราะว่า เขาจะไม่ให้ไว้ทุกลายนะครับผม เพราะว่าถ้าให้ทุกลายนี่คือใช้เวลามากนะครับ คือช่างเขาก็มีงานต่อเนาะเขาก็จะเปิดไว้แบบ เหมือนเป็นฉากไว้นะครับผมแล้วที่เหลือเราก็จะมาดึงกันต่อ ตอนนี้นะครับผมก็ ไล่ตอนนี้ บางส่วนก็จะเอาแบบลงนะครับผม อ่าจะไล่เอาแบบลง แล้วบางส่วนก็ นั่งอู้ดูอย่างไอ้แบนนะครับนั่งอู้ เช้ามานี่ไม่ได้อะไรเลยนะมันเมาอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ทุกคน มันเมาจัดตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะไม่ไม่เอาอะไรเลย ก็คือจะไล่เอาแบบลงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว อ่า อ่าช่างเล็กของเรานะครับผมกำลังไล่มัดมัด ระยะ ที่ว่าได้ขีดขีดไว้นะครับผมเพื่อ จะทำการดึงเอ็นนะครับเดี๋ยว มัดเสร็จแล้วผมจะให้ดูตอนดึงเอ็นอีกทีนึงนะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรยังไงลักษณะไหนนะครับผม ทุกคนครับผมตอนนี้ก็ได้มัด ลวดนะครับมัดลวดบน เหล็กที่เราทำผังไว้ครับ รอบหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ นี่เอ็นเราก็ได้ขึงมาแล้วนะครับผม นี่ดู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  นี่นะครับผม ก็จะรัดประมาณนี้นะครับ นี่ นอน ก็จะขึงเป็นแบบเป็นตารางนะครับผมแต่ลายขวางเนี่ย ผมจะขึงแค่ อ่าสองเส้นพอนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวพอผมทำอะไรเสร็จปุ๊บผมก็จะเอาเส้นเนี้ย ย้ายไปนะครับผมย้ายเฉพาะลายขวางนะครับผมแต่ลายยาวเนี่ย ลายยาวจะ เอาปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับผมลายยาวก็จะมีอยู่สี่ลายนะครับ แต่ลายขวางเนี่ยลายขวางจะเยอะหน่อยนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ ตอนนี้แบบเราก็ยังไม่ตรงนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องมาทำการเล็งน้ำมันเล็งดิ่งอะไรต่ออะไรอีกนะครับผมเพื่อให้มันตรงนะทุกคน นี่มันก็จะเป็น ฉากหมดนะครับผม ก็คือ เอ็นที่เราดึงไว้เนี่ย ผมจะทำแบบว่าเป็นระดับด้วยเลยนะครับผม ก็คือเวลาเทปูนปุ๊บก็จะใช้ระดับจากเส้นเอ็นเนี่ย ลงไปหาที่เนื้อปูนเลยเลยนะครับผมก็คือ
ให้เดี๋ยวให้แบงค์ได้
อ่าลีนผมอ่ะมันก็จะได้ระดับอยู่แล้วคร่าวๆนะครับผมอาจจะแบบไม่เป๊ะนะครับอาจจะเพี้ยนไม่เซนครึ่งเซนอะไรประมาณนี้นะ แต่เราจะมาเช็คด้วยการที่ เอาตลับเมตรนะครับแทงจากเอ็นลงไปถึง เนื้อปูนที่เราเทอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า มันได้ไหมนะครับผมเพื่อเพื่อความชัวร์นะครับผมเพื่อจะให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ ดูนะครับผมสังเกตแถบนี้ลายขวางจะไม่มีเลยนะครับเอ็นเพราะว่าผมไม่ได้ขึงนะผมจะขึงแค่ลายยาวอย่างเดียวนะ ก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวพอผมทำอะไรเสร็จแนวนี้ปุ๊บผมก็จะขยับไปทีละลายทีละลายทีละลายนะครับไล่ไปเรื่อยๆ นะครับผมก็เดี๋ยว อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเล็งน้ำมันกันต่อนะครับทุกคน ซึ่ง อ่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะแบบสูตรเฉพาะใครเฉพาะมันนะผมเฉพาะช่าง บางช่างเขาก็ใช้ดิ่งนะผมดิ่ง อ่าห้อยลงไปที่แบบนะครับเพื่อให้ได้กึ่งกลางนะครับผม ทั้งสี่มุม แต่สำหรับผมผมจะไม่ใช้ดิ่งนะครับผมผมจะใช้ น้ำมันทาแบบ ตั้งในกลางแบบเลยนะครับผม สูตรผมนะครับผมก็จะใช้อ่าเล็งน้ำมันแทนนะครับผมใช้น้ำมันทาแบบ เล็งนะครับคือ เอ่อเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับผมว่าเล็งอะไรยังไงนะครับผมแต่ แต่ ที่ใช้ดิ่งอ่ะทุกคนผมว่าน่าจะแบบ รู้คร่าวๆกันบ้างแหละเนาะ เพราะว่ามันไม่ยากนะครับใช้ดิ่งก็คือเอาดิ่งมาจับตรงนี้ครับผมจับให้ได้เอ็นลายนี้นะครับ แล้วก็ดิ่งห้อยลงไปให้ได้กึ่งกลางแบบนะครับผมก็คือทั้งสี่มุม อ่าตรงกลางแบบสี่ด้านนะครับผมก็คือ จะได้จุดศูนย์กลางพอได้จุดศูนย์กลางเสร็จเราก็จะมาล็อกนะครับผมล็อกแบบแล้วก็เอาเหล็กลงนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยว เอาไว้ อ่า อี พี ต่อไปดีกว่านะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแค่ อ่าสิ้นสุดแค่การดึงเอ็นนะครับผมนะครับ ก็เอาแบบลงเปิดฉากดึงเอ็นอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูการเล็งน้ำมันแล้วก็ เอา เหล็กตะกร้อนะครับลง อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ แชร์ไปเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมดีใจมากเลยนะครับผมที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับก็ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผมโอเคสวัสดีครับผม